หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้หนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ขณะนี้ผมอยู่ในบ้านของผมเอง แต่มันเป็นอาณาเขตของเมีย เมียเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าพิศวงมาก เธอจะดุร้ายมากที่สุดในช่วงวันนั้นของเดือน อาวุธที่อันตรายที่สุดของเมียก็คือปากของเมียนั่นเอง เธอจะขุดเรื่องราวในอดีตปัจจุบันอนาคตมาทำร้ายคุณ มาด่าคุณจนคุณไม่มีโอกาสจะโต้เถียงแม้สักคำ อาวุธที่สำคัญที่สุดของคุณก็คือหูของคุณนั่นเอง คุณต้องทำหูให้หนวกเข้าไว้